เล็งปืน คนนี้พร้อม
ครับ
เอาเริ่มยิงพลิกดึง ยิง ทั้งหมดทำยังไงเร็วนั่งเอาลงไปเปลี่ยนซองให้ไวเปลี่ยนซองให้ไว
ดึง ดึง ยิง
ยิง
เอากระสุนหมดคุกเข่า
เร็วสิหมอเร็วสิหมอเฮ้ยกระสุนหมดแล้วทำยังไง ยิง เป็นการซ้ายขวา หมอบิดปืนแทบแตกเลยหืมเอาเคลียร์ปืน
ตอนนี้เริ่มรู้
เคลียร์ปืน จะไม่ปลดซองกระสุนล่ะเฮ้ยไม่ปลดซองกระสุนเห็นไหมหืม ดูแล้วหมอไม่ได้กลัวปืนนะเนี่ยกลัวครูมากกว่าเนี่ยฮะ
ลั่นไก
มันไกล
เก็บปืน ปืนเก็บซองปืนเคลียร์ซองเคลียร์ เนี่ย
คนยิงพร้อม
พร้อม
เป้าหมายตรงหน้าสองนัดกระสุนหมดสองนัด ยิงชักขึ้นมาครับดึงสไลด์ยิงปังปัง ขยับขาทำไมฮะยิงปังปัง คนนี้กระสุนหมดลดหน่อยลงไปเปลี่ยนซองกระสุนได้ไว นิ้วชี้นิ้วชี้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะนิ้วชี้ของไกลดึง ยิงปังปัง นิ้วชี้ออกก่อนนิ้วชี้ออกก่อนตุกขาให้เรียบร้อย พอไม่ต้องรีบครับยิงเสร็จปุ๊บซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะครับน้ำ กดซองกระสุนเคลียร์ปืน ดึงน้อยๆสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ
หนึ่งครั้ง
มือซ้ายกำหนก
ลั่นไกยังครับ
ลั่นไกลหรือยัง อ้าวอืม อ้าว พอพร้อม
พร้อม
คนยิงพร้อม กูบอกอย่ามองหน้าครูแล้วเป้าหมายหลังซ้ายสองนัดกระสุนหมดสองนัดกลับหลังหัน ยิงชักขึ้นมาติดลำหรือยังยิง กระสุนหมดทำยังไงเร็วครับเร็วเปิดซองกระสุนได้ไวเร็วตบดึงยิงปั๊บบัง ที่ออกนะ นะ แค่นี้พอนะครับเคลียร์ปืนเรียบร้อยเคลียร์ปืนเรียบร้อย
ค่ะเมื่อกี้
นิ้วชี้ มือซ้ายกำหนก ปั้นไกลนิ้วชี้ออกเก็บปืนเก็บซอง โอเคพูดดิปืนเคลียร์ซองเคลียร์
ปืนเคลียร์ทอง
ปืนเคลียร์ทองเคลียร์
โอเคครับเอาดูกล้องหัวเราะหน่อยฮ่าฮ่า
เคลียร์
คนยิงพร้อม
พร้อม
เป้าหมายหลังทางขวาสองนัดกระสุนหมดสองนัดกลับหลังหัน ยิงเร็วขึ้นเร็วครับมาบัง เร็วครับยังไงเร็วครับเปลี่ยนซอยไว้ เปลี่ยนซอยไว้เร็วเปลี่ยนซอยไว้ผมดึงยิง การชักขานิ้วชี้ออกครับกดปืน ปืนเรียบร้อย โอเคนิ้วชี้ออกครับโอเค เดี๋ยวครับเดี๋ยวนั่งลงก่อนนั่งอย่าเพิ่งลุกโอเค เอาเก็บปืนนะครับเก็บปืน โอเคเอาลุกมาเอาดูกล้องฮ่าฮ่า
ฮ่า